แต่เขาจะได้เดินทางกี่โมง
ครับผม สวัสดีครับผม
วันนี้ปลามาแอวอะไข่ปลาไข่กันแน่นะ
เดี๋ยว มาเที่ยวไปแล้วครับเนี่ยมาเที่ยวต่อครับ
อืม
วันนี้ หยุด แล้วก็มาพามาชมบรรยากาศ ข้างทาง ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวให้ชมนะให้ชมบรรยากาศดีมากนะครับอยู่ในทุ่งนานะอยู่ในทุ่งนา อยู่ในทุ่งนาเลยครับเนี่ยโอ้โห ยังเป็นทุ่งนาเลยครับผม ชื่อว่า
แต่ว่า
ลำพูนเน่นะ ผมก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับ นานมากไหมครับ มาเที่ยวนี้ก็มากับลูกพี่ใหญ่นะคนสองคนนี่ครับก็เลยมาถ่ายรูปให้ดูนะ
นานมากนี่คือ
เนี่ยบรรยากาศ สวยมากนะครับ
มาในน้ำมาหละ
วันนี้ก็แดด ส่องมาแล้วก็มีทุ่งนา บรรยากาศดีมากเลยครับมีทุ่งนา
เข้าอย่างวะเขาว่าเข้า
นี่ นู่นสามารถไปดูไปขึ้นไปได้นะชั้น3นะ ไปดูได้ครับชั้น3เลย โอ้โหมากับเบาครับเบา สองคนนี้โสดนะ หมวดแดงก็โสดแล้วก็ น้องใส่เสื้ออะไรก็
เที่ยวสองรอบไหมฮะวันนี้รถฟรีฮะ
น้องอะไรก็โสดนะน้องอะไรอ่ะ อะไรก็โสดนะครับเนี่ยสีแดงนี่ก็สดใสนะบอกไว้ก่อนนี่เห็นไหมครับโอ้โห โหครับสองผู้ใหญ่พเนจรทักทายหน่อยครับทักทาย FC ผมหน่อย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ FC นะครับนี่ FC ไปไหนกันครับ
ไม่เอาลำพูนครับไม่เอาลำพูน
ที่ลำพูนที่ลำพูนโอเค ทูอันชอบพ่อทูมาโยอันนะพ่อใจนะพ่อ ทูอันชอบพ่อทูมาทายอันใดใจนะได้ยาดาละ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 
โอ้โห
นี่แหละนี่แหละวันนี้ใส่ชุดอะไรมา
วันนี้ถ้าว่าอันนี้ ไปแล้ว
ฮะ
ข้างในกู้ภัย
ข้างในไปข้างในเป็นข้างนอกเป็น
ข้างนอกอะไรวะ
ข้างใน กู้ชีพ
โอ้ยตายแล้วเด้อ เดี๋ยวไป สั่งอะไรมารับประทานซะหน่อยเอาอะไรดีไปน้องมา
นี่ชื่อร้านอะไรนะร้านเนี้ย
ร้านลำพูนเน่ลำพูนเน่
ลำพูนเน่
ลำพูนเน่ครับในชั้น 3นะครับ
อ๋อโอเค
นี่ นี่บาร์นี่ครับ ไม่มีหูฟังไม่ได้เอาไมค์มานะครับ หาอะไร กินซะหน่อย อะไรดีอ่ะ มันไม่ซีกันออกมาอย่างไรนะ โอเค
เฮ้ย
เสร็จดู เสร็จดูอะไรนะก็เกี่ยวเนาะ
จะ ไม่ใช่ว่า
ได้มาเกียรี่เกียได้เกียรี่ครับ เอ๊ะมากันวันนี้มี นายแบบนะ
โอ้อันนี้ มาแบบมึนๆนะ
นายแบบมีสองคน นายแบบมีสองคนนายแบบอ่ะ อันนี้เอ้ยสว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 ยอยู่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางนี่ครับเดี๋ยวถ่ายให้ไปหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนสักครู่นะเดี๋ยวสักหน่อยนะ เดี๋ยวขึ้นชั้น3นะครับนี่มากับน้องเบานะ น้องเบา ตายละ ชั้นนี่ มีอยู่3-4ชั้นนะครับ นั่นอยู่
อ๋อชั้นแรกมีไหม
ชั้นแรกมันเป็นน้องแอร์นะ โอ้ชั้นสอง นี่มาถึงแล้วชั้นสอง อ่ะทางทำไปชั้นสองเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผมโอ้ บรรยากาศนี่คือเหมาะแก่การนั่ง พักผ่อนนะครับทุกคน เชิญเลยครับหัวหน้า เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ครับหัวหน้าเชิญ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปตรงนั้นนะครับเนี่ย ตรงนั้นข้างล่างนั่นนะครับเดี๋ยวไปถ่ายกัน โอ้วิวแบบ ได้อยู่วิวสวยวิวสวย นี่นู
มอ่บาแบบ
นเลยครับโอ้โห
ม่วนยากการ หยุดยากการวันเกิงอยู่วันเกิงเนาะ
ครับ เที่ยวงานเที่ยวพักผ่อนหน่อยวันนี้
เออ เนี่ยวันอยู่วัน
มาพักผ่อนนะครับ มาพักผ่อนนะ
วัน กับคืนเลย
โอ้โหเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนั้นนะ
โอเค
นั่นนะ
หน้าตา
ตรงเนี้ยถ้าประแดดแล้วมันจะดีหน่อยตรงเนี้ยกัน
ใน พร้อม ในแบกก็มีนะครับ
เนี่ยเหรอครับ
ลงมา
ก็โต๊ะเข้ามาด้วยนะ อันนี้ก็กลัวคนสูงเหมือนกันนะ
ลงรถตรงนี้
เนี่ยถ้าเมา เมาสั่งแชร์เนี่ยใกล้
กลัว
เอาละเอาละ
รอเนาะ
เราค่อยลงมานะ
บ่ได้
เหรอ
ก็เย็นอัดแอนนะ ไปกับมดดำนั่นน่ะ
ฝั่งนี้ ก็สวยนะเนี่ยฝั่งนี้เอาลงตรงนี้นะครับนายน้ำแบบอยู่นะครับนายแบบอยู่ตรงนี้ก็จะถ่ายรูปกับตรงนี้เนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคครับเดี๋ยวจะถ่ายให้แบบสักครู่สักครู่สักครู่